เสร็จก่อนค่อย ถ่ายพยาธิ
สีนิน
สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ
สีนินท่านนี่
พาเด็กๆมาทำวัคซีนเข็ม2 กันนะคะ
<laughs> อุ้ยเก่งจังเลยสีนิน
เก่งมากเล
ชุดของแมวบ้านล้างนะคะ
ย
หน้านิ่ง
แล้วก็สีนิลแล้วก็สีทองนะคะ
เจอรี่ไม่ดื้อนะ
ส่วนมาตินไม่ได้มาเข็มนี้นะคะ
เจอรี่ไม่เจ็บมาลูก
มาตินเขาเป็นไข้ตอนที่เข็มแรกเขาก็เลยไม่ได้ทำ
เจอรี่ ดูหน้าที่ดูหน้าที่ เก่งมากเล
2 กิโล
มาทำเรียบร้อยแล้วนะคะ
ย
เข็ม2ของมาตินจะเป็นวันที่ 6 สิงหานะคะ
เอายังไงดีเอาเขา ฉีดเข็มไหนเขาเป็นหมาจรเอาเข้ามาจากทุ่งนาไง
วันนี้เด็กๆก็
อ๋อต้องฉีดเข็มแรกอยู่แล้ว
เข็ม 2เรียบร้อยนะคะ
นี่สีทองไม่เจ็บนะลูกว้ายสี
3 ครั้งนะคะ
สีทองเขาเจ็บนะคะ
ทองสีทองไม่เจ็บลูกนิดเดียวโอ
นิดเดีย้ว
ย
สีทองได้ฉีดอีก
มินโฮมินโฮลูกอย่าร้องนะลูกมินโฮ
ยายังไม่หมดนะคะก็เลยต้องฉีดอีกรอบ2 <laughs> ฉีดแบบนอนฉีด
ไอ้ดำปือ
อันนี้มินโฮ
มินโฮ
ตัวผู้หรือเปล่า
ตัวผู้
ตัวเล็ก
ขอบพระคุณกระเป๋าจากคุณป้าด้วยนะคะ ที่ส่งมาให้นะคะกราบขอบพระคุณจริงๆเลยค่ะ
โซดาไม่ร้องนะลูกเก่งมากนะลูก ไม่ร้องนะแม่อยู่นี่แม่อยู่นี่แม่อยู่นี่
โซดาคุณหมอชมว่าโซดา
ตัวนี้น่ารัก
แม่อยู่นี่ แม่อยู่นี่ครับ
สีสวยลายสวยด้วยนะคะ
อ๋อ
แลบลิ้น
น่ารัก
เลียปากด้วย
นี่คือแบบแม่เลยนะ
สีทองเจ็บนะลูกนิดเดียวลูก
สีทองต้องนอนฉีดนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ฉีดเข้าไปไม่ได้ น้องร้องน้องดิ้นนะคะ ต้องฉีดแบบนี้
โอเค
เสร็จแล้วก็
โอ้
จริงๆจริงๆชั่งน้ำหนักก่อนแล้วนะคะ
ไปเลี้ยงน้อง
แต่ว่า <laughs> นุกสลับคลิปไม่ถูก แล้วคุณหมอก็ได้ถ่ายพยาธิให้ด้วยนะคะ
เจอรี่ เจอรี่2 กิโลแล้ว
เสร็จแล้วก็จะ
เจอรี่ 2 กิโลแล้วโอ
พา
้
เด็กๆกลับบ้านนะคะ เพราะนุกไปมอเตอร์ไซค์นะคะ รถยนต์เขาไม่ว่างนะคะ
ใครนี่
นุกรีบพาน้องไปแต่เช้า
โซดา
เพราะว่าแดดมันจะร้อนไปมอเตอร์ไซค์นะคะ
โซดาอย่าดื้อลูก
นุกใส่กระเป๋าไปเลย5ตัวเลยนะคะ
โซดา
กระเป๋าใบที่คุณป้าส่งมาให้ก็ใส่ได้เยอะนะคะ แข็งแรงดีด้วยกราบขอบพระคุณจริงๆเลยค่ะ อันนี้ก็ให้รางวัลเด็กดีนะคะ ยังไม่อิ่มนะคะ ยังไม่อิ่มเดี๋ยวจะต้องบีบให้อีกนะคะ อาหารเปียกนะคะ ขอบพระคุณอาหารจากผู้ใหญ่ใจดี FC ที่เมตตาเด็กๆด้วยนะคะ อันนี้ก็แมวยายนะคะ ขึ้นไปอยู่บนตรงนั้นละค่ะ คิดดูเอาละค่ะ ไม่กลับบ้านสักทีนะคะ อยู่ที่นี่คงมีเสน่ห์เนาะ คงอบอุ่น ถ้าไม่กลับบ้านตัวเองสักที มีอาหารกิน อันนี้แม่ตุ้มนะคะ อันนี้แม่ตุ้มไม่ใช่แม่ดำนะคะ อันนี้แม่ตุ้มทำหมันแล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่ใช่ลูกแม่ตุ้มนะคะ อยู่ในนี้ ลูกแม่ตุ้มจะเป็นชุดของกำไลไข่มุกเฮงๆ ดู อันนี้สายน้ำ สายรุ้งหน้าตาสดใสขึ้นมากนะคะ สายรุ้งสดชื่นสดใสขึ้นมากนะคะ จากหน้าตาน้องที่เขอะๆคนวิ่งหนีละ ตัวเล็กกว่าเพื่อนนะคะ สายรุ้ง นุกก็วันหยุดทำความสะอาดกรงเดี๋ยวนุกจะได้ทำการเปลี่ยนสแลนที่ทึบๆนี้ออกครึ่งหนึ่งนะคะ จะเอาสแลนใสมาใส่กันฝนนะคะ เพราะว่าคุณป้าท่านส่งมาให้นะคะ แล้วจะทำคลิปให้ดูนะคะ ถ้าทำเสร็จแล้ว นุกหาเวลามาล้างรถยากมากนะคะ แล้วนุกก็ล้างเองไม่ได้เพราะนุกยกขึ้นตั้งขาแบบนี้ไม่ได้นะคะ คือมันหนักนะคะ รถที่แม่นาซื้อให้นะคะ นุกกราบขอบพระคุณแม่นา เสมอมาและตลอดไปเลยนะคะ รถมีประโยชน์มากนะคะ ปีนึงแล้วนะคะ รถยังดีๆอยู่เลย ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ นุกได้ใช้ขี่ไปทำงาน ขี่ไปหาเด็กที่ทุ่งนา ขี่พาเด็กๆไปหาหมอฉีดวัคซีน เจ็บป่วยไม่สบายไปคลินิกใกล้บ้านได้นะคะ ขอบพระคุณสาธุบุญกับแม่มากๆเลยนะคะ ที่เมตตานุกมาตลอดนะคะ ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงในความสุขความเจริญ รวมทั้ง FC ผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกท่านที่เมตตาน้องมาทุกช่องทางด้วยนะคะ ที่สนับสนุนน้องมาทุกช่องทางทุกๆท่านเลยนะคะ ขอให้บุญหนุนนำขอให้ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ